สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยจากช่องจอย NTP นะคะ วันนี้ก็เข้าป่าอีกแล้วนะคะ ทุกคนมากับพี่น้ำพี่น้ำวันนี้ก็พี่น้ำไม่รู้จะพาไปไหนนะคะ น้องจอยก็
รอลุ้นกันค่ะว่าจะพาน้องไปไหนนะคะทุกคน
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ พี่น้ำพามาถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูทุกคนดูเหงื่อน้องจอยเต็มไปหมดเลย
แล้ว เอาฟืนเข้ามาเลย ให้มันไล่ยุงให้หมด โอเค
ทำอะไรคะ
พี่ทำทัพพีเอาไว้ทำกับข้าว เราจะได้ไม่ต้องแบบใช้ช้อนช้อนน่ะมันสั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยมันจะร้อนมือเราไงเวลาอะไรเนี้ย
อ๋อ ตอนนี้ก็ทอดปลานะคะทุกคน กลิ่นนี่หอมมาก หิวข้าวมากๆเลยนะคะตอนนี้ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนี้จังเลย ใส่รวมทีเดียวเลยนะคะทุกคน
ง่ายๆ
ใช่
เรากินแบบไหนก็ได้อย่างเรา
กับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือมีต้มจืด อันนี้ปลาทอดนะคะ ปลาทอดน้องจอยทอดเองนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็น้ำพริกกระเจี๊ยบนะคะทุกคน
กระเจี๊ยบ
เป็นแกงกะเหรี่ยงนะคะ คือน้องจอยชอบกินมาก อันนี้ฝีมือพี่น้ำนะคะ เอามาจากบ้าน เผ็ดหมูนะคะทุกคน เอามาจากบ้าน อันนี้ก็คือไก่นะคะ ไก่ตุ๋น น้องจอยทำนะคะ ก็คือมากินกันได้เลยนะคะทุกคน
ค่ะ
น้องจอยกินก่อนนะคะ ขออนุญาตกินก่อนเลยละกัน หิวมาก หอมมากกับข้าว
ใส่ช้อนกลาง
อยู่ตรงนี้
ร้อนปะร้อน
ร้อน
ร้อน
ใจเย็นถือน้ำไป
นี่ไงใช้ช้อนนี้ตักได้
ตักนะ
นี่ ได้ดี แห้งนะแห้งเลยนะ
มาน้องจอยเอาช้อนนี้เลยละกันถนัดนี่
หอมมาก
น้องจอยหิวมาก พอละพอละพอละ กินเยอะๆนะพี่
กินเยอะๆใช่ไหม
ใช่
โอ้โหข้าวร้อน <laughs> เป่าออกมาที อ๋อ
อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน กินข้าวในป่า
เรามาเจริญอาหารในป่านะ
ใช่
<laughs>
นี่นะคะทุกคน วุ้นเส้น
ขนาดถ่ายผิดมุมอีก ทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้วะ มา
ต้มจืด อิ่มหมดแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็น้องจอยกับพี่น้ำก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคะ ก็คือข้าวกับข้าวที่เราเตรียมกันไว้นี่ก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ บอก เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือช่วงค่ำๆเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวน้องจอยจะนั่งพักคุยเล่นกับพี่น้ำอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ นอนแล้วพี่ หนูก็ง่วงละ
ง่วงมากเลย บอกตรง
เดี๋ยวพี่นอนก่อน เสียงอะไร
เสียงอะไร ดังมาจากทางนู้นนะทุกคน ดังมาจากทางนู้น แต่พี่ฟังดูแล้วเหมือนเสียงหมูนะ
ใช่ไหม
มันน่าจะออกมาหากินปะ
ไม่อันตรายใช่ไหมพี่
ไม่ เรามีกองไฟอยู่ไม่ต้องกลัว ทุกคนได้ยินไหมคะได้ยินไหม ดังมาจากทางนู้นนะ เสียงหมูค่ะเสียงหมู ไม่ต้องตกใจ เสียงหมูไม่อันตรายหรอก หายไปแล้ว ไปแล้ว
เมื่อคืนฝันอะไรไหมพี่น้ำ
หลับสบายมาก หลับสบายแบบ
สบายมาก
นะ
<laughs> ไม่มีแบบรู้ตัวอีกทีก็โอ้โหสว่างแล้วอ่ะ
ใช่
คือหลับแบบ
สบายอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวต้มน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เมื่อคืนก็น้องจอยหลับฝันดีมากเลยนะคะ ดูตื่นขึ้นมาดูหน้าน้องจอยนะคะ พี่น้ำเมื่อคืนเป็นไงบ้างอากาศสดชื่นมาก
หลับสบายมากเมื่อคืนบอกเลย
ใช่ตื่น
หลับสบายมาก
รู้ตัวอีกทีก็สว่างแล้วนะคะ โอ้โหแบบโอ้โห อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสอากาศนี้จังเลยนะคะ ว่ามันแบบสดชื่นมีความสุขอากาศบริสุทธิ์
ใช่
หนูชอบอะไรแบบนี้มากเลยค่ะพี่น้ำ เดี๋ยวเช้านี้ก็ เราก็ต้มน้ำอยู่เสร็จแล้วเราก็จะ จิบกาแฟ นะคะ
อ่าฮะ
บรรยากาศอย่างนี้โอ้โหนั่งจิบกาแฟแบบได้เลย feel นี้ ร้อนปะนิดนึง ร้อนนิดนึง กาแฟกันค่ะทุกคน ร้อนมาก กาแฟร้อนนะคะ ไม่
ร้อน ไม่ได้
<laughs>
ร้อนแบบ ลิ้นพองเลยเมื่อกี้พี่อะ
ร้อน
ร้อน ปากพองเลย
ค่ะ ตอนนี้น้องจอยกับพี่น้ำก็กินกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บข้าวเก็บของเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ น้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆชมกันนะคะ เดี๋ยวรอชมว่าคลิปต่อไปน้องจอยจะพาไปที่ไหนนะคะ พี่ๆรับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แต่ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ น้องจอยฝากเลยแล้วกันนะคะ ยังไงก็ลากันนะตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีพริกหน่อย
ไป กลับบ้าน